Cause we didn't save ourselves, it was God as I boast. Uh, look, talking like they know me, they don't know the half. I'm like Owen Hart, mixed inside a narc. I had battles
อ่านะครับ ตัวนี้เรามาดูชุดแต่งนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ไปหลายอย่างนะครับ REVO นะครับ ตัวนี้ สองพันสิบห้า นะครับ ตัวแรกนะครับ ชิ้นหน้านี่จะเป็นสเกิร์ตนะครับ งานแท้นะครับของ RBS นะครับ นี่นะครับ พร้อมห่วงแดงนะครับ แล้วก็ มีไฟ แอล อี ดี นะครับ Daylight Daytime Running นะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ พร้อมกับตัดสีตัวรถนะครับดำด้านตัดกับสีขาวตัวรถนะครับกระจังหน้าเทียดีนะครับ นี่นะครับมีตัวหนังสือเล็กนะครับ เข้ารูปเป๊ะๆเลยนะครับ ในส่วนของคิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ ของ Maxliner นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นเหมือนกระทรงห้างนะครับแต่ว่าเสริมกระดุมเข้าไปนะครับ ก็ดูแล้วบึกบึนนะครับ ไม่ใหญ่เกินไป ไม่เล็กเกินไปนะครับผม เนื้อผิวงานนะครับ จะเป็นผิวแบบ Maxliner นะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ บันไดข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นของเอ่อ HAMER นะครับ นี่นะฮะ พร้อมกับกาบข้างนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นของตัวของ RBS เหมือนกันนะครับ นี่ นี่เป็นบันไดข้างนะครับ ของ HAMER นะครับ ดูรายละเอียดงานนะครับ สวยมากนะครับ อันนี้จะ order by order นะครับ ใช้เวลาสั่งนิดหนึ่งนะครับ มาก็จะมาพร้อมไฟเปิดประตูนะครับ อันนี้ก็จะ ไม่ได้สว่างมากนะครับ เพราะว่ายังกลางวันอยู่ ไฟเปิดประตูด้านล่างนะครับ ความห่างของบันไดก็ไม่เยอะครับกำลังสวยนะครับ ต่อไปคิ้วล้อนะครับเหมือนเดิม Maxliner นะครับ ท้ายรถนะครับ ตัวนี้จะเป็น กาบนะครับกาบประตูหลังนะครับของ RBS เหมือนกันนะครับ งานแท้นะครับ ส่วนตัวของกันชนตัวนี้เป็น HAMER นะครับ King Series นะครับ นี่นะครับ มีไฟถอยเป็น แอล อี ดี นะครับ มีไฟส่องป้ายเป็น แอล อี ดี สีขาวนะครับ ห่วงแดงนะครับ พร้อมเลยนะครับคันนี้ไม่ได้เอาลูกบอลนะครับ นี่นะครับ สวยเลยนะครับ เดี๋ยวเราพรีวิวไปเรื่อยนะครับ